สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะมาครับ ติดต่อดูดวงกันได้ครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับ เบอร์โทร 061 992 2645 0925929261 ครับ ID รายโอสิริ15และนี่ครับผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ครับทุกท่านสำหรับรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอนะเป็นประธานมาดูแลทุกรอบนะท่านอาจารย์โอเนี่ยนะครับนะท่านเป็นผู้ที่อ่านไพ่ได้สุดยอดนะระดับแบบไอ้นี่คือความหมายไพ่ครับเขาตีความไพ่ได้ เอาเป็นว่าความเอาอะไรวิชาขั้นพื้นฐานของวิชาไพ่ยิปซีก็คือตำนานเทพกรีก ถ้าใครมองข้ามตำนานเทพกรีกก็ไม่เก่งวิชาไพ่หรือถ้าเก่งก็เก่งยังไม่ละเอียดซะทีเดียว
คือถ้าอาจารย์โอ้สอนน่าจะสอนอย่างละเอียดนะคะ ตามหนังสือ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีหนังสือ ทุกคนต้องซื้อหนังสือไปที่อาจารย์โอ้เนี่ย ซื้อไปแล้วเนี่ยก็มาเรียนกันนะคะ แล้วก็ดูเลยตามอ่านหนังสือเลย แล้วก็สอนเสร็จเนี่ยก็เน้นให้ลูกศิษย์น่ะไปค้นคว้าหาความรู้เอา แล้วก็มีอะไรสงสัยมาถามอาจารย์โอ้ได้ค่ะ
นะโดยที่ท่านอาจารย์โอ้เนี่ยนะ
ค่ะก็จะมีนะไม่ว่าจะเป็นช่องทางการหาความรู้อย่างในหนังสืออาจารย์ก็มีให้นะคะ ใครสนใจก็ซื้อไปได้นะคะ อ่านได้เพราะว่าจะเป็นหนังสือที่อาจารย์ของอาจารย์โอ้เนี่ยใช้สอนในชั้นเรียนจริงของหมอดูในสมาคมหรือสถาบันดังต่างๆนะคะโหราศาสตร์ดังๆนะคะ ก็จะมีสอนอยู่นะคะ แต่ว่าคราวนี้หนังสือพวกนี้จะเป็นหนังสือที่ลูกศิษย์เขาจะได้เรียนกันเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่มีขายตามร้านหนังสือทั่วไปด้วยนะคะ
เพราะว่าเป็นหนังสือที่สอนตามสถาบันใหญ่ที่เขาเก็บไว้มันเป็นสูตรของเขา
แชร์แล้วนะคะ แชร์แล้วขอแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ ใครที่แชร์แล้วนะคะ พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมานะคะ ถ้าพิมพ์มาแชร์แล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบถ้าเกิดมันเยอะๆนะ อาจารย์จะนึกว่าไอ้คนที่พิมพ์คำว่าแชร์แล้ว เอ๊ะ อาจารย์เห็นแล้วนี่ ตอบไปแล้วหรือยัง อาจารย์จะสับสนทันทีเลยนะคะ แชร์แล้วป๊อปค่ะ จะได้เงินชดเชยจากนายจ้างไหมคะ ไม่อะ
เหมือนจะไม่ได้เอานะครับ
เจ้านายมีปัญหาด้วยนะคะ ระวังเจ้านายจะมีปัญหากับเราด้วยล่ะ
เหมือนกับตัวเขาเองก็แทบไม่มีเหมือนกันนะไพ่มันว่างั้นนะมันจะมีเรื่องกันเอา
อืม
นะเพราะตอนนี้ใครๆก็ไม่มีนะ โหยนะโหย นะตอนนี้เป็นกันหมดนะครับนะ ท่านอาจารย์โอ้เนี่ยอยากจะบอกนะครับนะว่าช่วงนี้ก็อดทนกันมั่งประหยัดกันให้เยอะๆมาแล้ว
แชร์แล้วพึ่งความรักแต่งงานมีลูกแล้วค่ะ
ให้เป็นความคิดฝันของเรานะ
ความหลง
ความหลง
ความรักความหลงยังหลงไหลมันยังมีความรักที่ดีต่อกันอยู่นะคะ อืม ใครเข้ามาแล้วนะคะ ต้องการจะถามคำถามมีกติกาดังนี้ค่ะ 1 กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู 2 พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ แชร์แล้วค่ะ สุขภาพสามีนะคะ อาจารย์ท็อปจะดูไหม
ไม่ดูครับเพราะมันเป็นของสามีครับ
มันต้องดูเรื่องของส่วนตัวเองอะค่ะ อันนี้เป็นโปรไฟล์ของคุณ เป็นรูปคุณนะคะชื่อคุณ
เดี๋ยวเอาเปลี่ยนไปเลยเอาคนอื่นแทน
แชร์แล้วค่ะ ชื่อเฟิร์นค่ะ มีเกณฑ์จะถูกเบอร์ใหญ่ไหมคะ 16 พฤษภาเนี้ยค่ะ
ไม่มีครับ
ดู 3 วันเองนะ เราดูข้างหน้านี้เราดูในช่วง 3 วันนะคะ ใครอยากดูส่วนตัวนะคะ อยากดูเยอะๆ ถามเยอะๆ ถามไม่อั้น ถามแบบภายในระยะเวลาที่กำหนดเลยปีหนึ่ง 3 เดือน 6 เดือน 1 เดือน 1 สัปดาห์ดูได้หมดเลยค่ะ ดูส่วนตัวนะมาดูส่วนตัวได้นะคะ แชร์แล้วครับ พระแม่ตรีศักติต้องถวายอะไรบ้างครับ อันนี้ไม่ใช่ความหมายของการดูไพ่ยิปซีแล้วค่ะ อันนี้เรื่องทั่วๆไปเลย
คือพระแม่ตรีศักดิ์ต้องถวายเป็นผลไม้เป็นส่วนใหญ่ครับ5อย่างครับเป็นดาวพฤหัสนะอะไรก็ได้ก็มีแตงโมนะหรือจะมี
กล้วยมะพร้าวหลักๆ กล้วย1หวี มะพร้าว1ลูก
แอปเปิล
แอปเปิลสาลี่แก้วมังกรส้ม อะไรอีกอะมะม่วงเหรอ
บา
องุ่น
เนี่ย
แตงโมนะคะ
อะไรเชื่อนะ
แหนมความรักโสดครับ ค่ะ แหนมความรักโสดค่ะ
ดีแล้วครับอยู่เฉยๆครับตอนนี้ครับ
โสดก็
มันดีกับตัวเองอยู่แล้ว
เก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ ระมัดระวังนะคะ ปลอดภัย
กดแชร์ออกไป ดูที่ปักหมุดด้านล่างโดยมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานเหมือนเดิม
แชร์แล้วส้มภายใน2เดือนนี้จะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคไหมคะ
ดูแค่ 3วันนี้ครับ ยังไม่มีครับ3วันนี้นะ พูดตรงๆจาก3วันนี้
บอกแล้วดูข้างหน้านี่ดู3วันนะคะ บอกแล้วนะ จะแปลกใจนะ เวลาเพิ่งบอกอะไรไปอ่ะ มันมักจะมีคนถามแบบนั้นออกมา แบบงงเหมือนกันน่ะ แปลกมาก แบบเพิ่งบอกอะไรไปเมื่อกี้นี้เลย แล้วก็จะมีคนถามแบบนั้น
นะพอแล้วครับนะ
งง
ถ้าใส่ใจเขาก็จะไม่ถามครับนะ มาครับกดแชร์ออกไปครับคนละ 9,999 แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะถามได้ไม่เกินคนละ1คำถามเท่านั้น นะ นะช่วยกันกดแชร์ออกไปครับคนละ 9,999 แชร์ นะ
ดู3วันใครแชร์แล้วกดแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ไหนดูดิชื่ออะไร แชร์แล้วจอยนะมา
จะมีโชคไหมคะ คุณจอยจะมีโชคไหมคะ
ยังครับยังไม่มีโชคครับ
โอ้ต้องทำงานหนักถึงจะได้เงินจากการงานมานะ
3 วันนี้นะครับนะ3วันนี้นะคุณจอยนะ อ่านที่ปักหมุด
โชคฟลุกไม่มีเลยค่ะต้องเหนื่อยก่อนถึงจะได้เงิน
เมตตามหานิยม
คุณหินกำลังรับชมค่ะ
กดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์ แชร์แล้ว
ขอบคุณค่ะ
เชเรนส์ คำถาม โดยมีท่านอาจารย์โอเป็นกูรูด้านไพ่นะ ในชั้นสูงสุด
อาจารย์ท็อปยกย่องโอ้เกินไปแล้วนะคะอาจารย์ท็อปก็เก่งเหมือนกันนะคะ อาจารย์ท็อปสามารถดูดวงพลังจิตได้นะคะต้องไปดูส่วนตัวนะอันนี้ข้างหน้าเราไม่ดูคำถามพลังจิตนะ ใครอยากรู้นะคะต้องดูส่วนตัวนะคะใครอยากรู้ว่าดูพลังจิตดูไพ่เทพพลังจิตเป็นอย่างไรใครอยากรู้ว่าดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพเป็นอย่างไรนะคะมาดูกับอาจารย์ท็อปได้ค่ะ
เอาหิน
คุณหินแชร์แล้วครับการงานที่ทำดีไหมถ้าเปลี่ยนแผนกจะดีไหม
คือคุณคิดจะเปลี่ยนแผนกจะได้เปลี่ยนไหมเอาแค่นี้นะ
เอาจะดีไหมอ่ะยังไม่ได้เปลี่ยนนะยังไม่ได้เปลี่ยน
ยังไม่ได้เปลี่ยนเราเป็นงานอยู่แล้ว
การงานที่ทำมันเหมือนกับว่าผู้ใหญ่ก็ดีอยู่แล้วผู้ใหญ่ดีกับเราอยู่แล้วนะคะ
เอามาอีกคนละ
ตอยคนชื่อเป้เขาจะซื้อ iPhone 11 มาให้ตามที่เขาสัญญาไว้จะได้ไหมแล้วจะได้เดือนไหนคะดู3 วันค่ะ
ยังไม่ได้ครับ3 วันนี้ยังไม่ได้ครับพูดตรงๆครับ
3 วันค่ะดู3วัน
ยังไม่ได้
บอกไปแล้วดู3วันดู3วันดู 3วัน
จะถามอยู่นั่นแหละถามเป็นเดือนนะมาดูข้างหลังดีกว่า นะเพียง999เท่านั้นครับนะรัดคิวด้านหลัง นะมาดูกับผม
อันนั้นเป็นคำถามตรวจองค์ตรวจเทพ
พลังจิตชั้นสูงนะอย่าว่าแต่ตรวจองค์ตรวจเทพเลยครับเป็นไพ่พลังจิตชั้นสูง
ดูต้องชั่วโมงนึงนะ999เนี่ย แต่ว่าดูโปรโมชั่นก็มีนะคะราคาโปรโมชั่น ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์โออาจารย์ท็อปนะราคาโปรโมชั่นมีอยู่ตอนนี้มาสอบถามได้
กด
เพราะว่าค่าครูจริงๆแพงกว่านี้เยอะค่ะนะ
กดแชร์ออกมาครับคนละ 9,999 แชร์เหลืออีก2นาทีเศษเท่านั้น นะ2นาทีเศษ ติดต่อดูดวงข้างหลังไมค์ได้ตามนี้ครับ Facebook ครับโอสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ครับ ID LINE โอสิริ15 ครับผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ครับนะก็ตามที่บอกอ่ะส่วนใหญ่อ่ะก็การดูดวงของผมจะเป็นการดูดวงแบบพลังจิต ซึ่งมันละเอียดมากนะไหนดูสิมามีคนถามเข้ามา
แชร์แล้วใครอยากรู้เรื่องโชคลาภการเสี่ยงดวงค่ะจอย
ไม่ได้ไม่มีครับ3วันนี้ไม่มีเลยนะ
เงียบเงียบ
ไม่มี ต้องเลย3วันนี้ไปก่อนนะ
เลย3 วันก็ต้องมาเช็คก่อนว่าเป็นยังไงนะคะ ให้มาดูกันอีกที3 วันข้างหน้านู้น
อ่ะเหลือประมาณ1 นาทีครึ่ง ไม่ถึงนะเหลืออีกนาทีเศษๆเท่านั้นแหละนะมาครับกดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามโดยมีท่านอาจารย์โอ้ นะมาดูแลรายการในรอบนี้เหมือนเดิมทุกรอบ และผมอาจารย์ท็อปนะครับนะจัดรายการมาก็หลายปีนะ
อืม
จัดตั้งแต่ยังไม่ค่อยมีคนมาจัดจนวันนี้คนเยอะแล้วนะกุ๊ก
แชร์แล้วกุ๊กค่ะการเงินโชคลาภค่ะ
เสี่ยงได้นะ
ก็เสี่ยงดวงได้ค่ะเสี่ยงดวงได้
เสี่ยงดวงได้ไพ่มีดีอยู่มาในตัว
เสี่ยงโชคได้
เอาละนะเหลืออีกประมาณ 20-30 วินาทีเท่านั้น
ขอบคุณค่ะอ่ะ
นะ กดแชร์แล้ว โดยมีท่านอาจารย์โอ
น่าอัศจรรย์ใจจริง
เรื่องอะไร
สร้อยคอเนี่ย
ทำไม
ใส่นอนเมื่อคืนเนี้ย
แล้วรู้สึกดี
ตอนเนี้ยไม่ปวดคอแล้วค่ะ
ใช่พลังชั้นสูงนะท่านอาจารย์โอแห่งจอมขมังเวทนะ
คือปกติจะแบบเนี้ยโอ้ยดังก๊อบยังเลยยังดังก๊อบอยู่เลย
นี่คือประคำศักดิ์สิทธิ์แห่งอาจารย์โอ
ไม่ใช่ประคำหรอกมันเป็นสร้อยยูนาไคเอ๊ะเขาเรียกอะไรเฮมาไทต์ ช่วยแก้ปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือประคำจอมขมังเวทครับนะ มาติดต่อดูดวงกันได้นะ เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น เอาละเวลาก็ได้หมดลงแล้วสวัสดีครับ